สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 20 นะครับผม สำหรับวันที่ 20 แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 9 กับ 5 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 360 722 สำหรับ 36 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 07 ล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 722 เป็นชุด 3 ตัวบน ก็เข้า 22 นะครับผม สายเบิ้ลตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 22 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 3 4 2 1 0 6แอดมินจะอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 0 แล้วก็ 2 สำหรับ 3 3 มี 3 2 3 4 3 5 3 7 แล้วก็ 3 8สำหรับ 2 นะครับผม 2 มี 2 0 21 24 25 27 2ไป20 28นะครับผม28 21 24 25 27สำหรับ0มี02 04 05 06และก็08สำหรับเบิ้ลนะครับผม มี33 00แล้วก็11สำหรับ3ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็น641ชุดวินนะครับผม532 937 021 429 304 827แล้วก็302 203 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 3 4 3 5 3 7 2 มี 28 นะครับผม 21 แล้วก็ 24 สำหรับ 0 02 04 05 เบิ้ล 3 3 1 1 สำหรับ 3 ตัวนะ 6 4 1 9 3 7 4 2 9 304 แล้วก็ 203 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ